อือหืออยู่ มาแล้ว มีอีกตัวใช่ไหมมีอีกตัวเออ
นี่ไงบอกเลยมันมีอีกตัว
มันยกไก่เงา อือแล้วมาแล้ว ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด อือหือ เปลี่ยนเหยื่อนะครับผมเปลี่ยนสี
อยู่เนี่ย
เฮ้ยหลุดมือ วู้น่าละ สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาที่เข้ามาชมคลิปของช่อง Small Fish ของเรานะครับวันนี้ผมน้าเพชรนะครับกับน้าหนึ่งนะครับผม จะมาตกปลาช่อนกันหมายเดิมๆนะครับผมนี่ ลุยน้ำเหมือนเดิม เจอกันหลายคลิปหน่อยนะครับลุยน้ำมันจัดเลย แล้วก็ล้างแค้นครับผมเหยื่อขาดกันไปหลายตัวนี่วันนี้เราใช้ กบซุปตานะครับผมรุ่นเลยวะ
กบตา รุ่นอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ
นี่ของน้าหนึ่ง
ตัวเจ็ดสิบห้าบาท
ของน้าหนึ่งสีเขียวผมสีส้มตัวเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม ลองดูกันครับว่าจะมีผลงานไหมนะฮะยังไงใครเข้ามาแล้วก็ฝาก กดติดตามให้ช่อง Small Fish ของเราด้วยนะครับผม โอเคไปดูกันครับผมว่าจะมีผลงานไหม ไป ดูลมพัดไปนู่น ออกมาออกมาตามออกมา เราคัดตรงนี้นะตบ อือหืออยู่ มาแล้ว
มีตัวตาม เดิน
กบยางซุปตา
กบยางซุปตานะครับ
ผลงานโดยนั้นหนึ่งนะครับมาแล้วแต้มแรก โทรศัพท์ป่ะ
อ๋อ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  หลุดยาก เข้าปากไหนนะครับ ไอ้ตัวแรกเมื่อกี้น่ะ
อืม
มันขาวเดี๋ยววิ่งเลยไงวิ่งเข้าผมเลยด้วยนะ มันมันเหมือนมีอีกตัวเหรอ โอ้มันมีอีกตัว
ขึ้นนำมันมาหน้าขวดหายไปเร็วอ่ะ มันก็ปลาตามกันอ่ะ
อืม
มีอีกตัวใช่ไหมมีอีกตัว
นี่ไงบอกเลยมันมีอีกตัว
เออ มันยกไก่เงา เฮ้ยเอาเรื่องว่ะแต้มที่สองแล้วว่ะ
กบซุปตาครับเต็มปากแบบเนี้ย
อืม ตัว ปลดล็อกครับผมตัวแรก สีส้ม เราก็รุดซะนะ
ไอ้ตัวเล็กๆอะไม่ตามตามดีกัน
เฮ้ยมึง เปิดดิวะ รอไว้เบยไง เข้าไปเออนะ อัดเลย
ปลาออกเถอะ ต้ม ต้ม เก่งรอแล้วเนี่ย
นี่แน่นี่แน่ โอ้โห รุด ไงล่ะเก่งโลอ่ะ
เฮ้ยนะ
อืม มาแล้วมาแล้ว ไม่รุดไม่รุดไม่รุด โอ้โหตัว นี่ไม่โตนะครับผม ตื้ออยู่นาน
อ่า ลูกพ่อไปไหนแล้ว ตุย อยู่เนี่ย
เฮ้ยรุดมือ อู้น่าละ อืมอืม เปลี่ยนเหยื่อนะครับผมเปลี่ยนสี โอ้ย่าย่า ยังอยู่น่ะ อยู่อยู่อยู่ เปลี่ยนสีเหยื่อได้เรื่อง ไม่ยอมพลาดให้หลุดมือครับนี่ กบซุปตานะครับผมสีเขียว
จบกันไปนะครับ กับคลิป กบยางซุปตา ผลงานก็นี่มีอยู่สัก ที่จริงได้ห้าฮะน้าเพชรปล่อยไปตัวนึง
หลุดมือครับผม อันนี้ก็
ใจดีครับ
สี่ตัว
มืดพอดี ยังไงก็ฝาก กดซับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ทีมงาน Small Fish ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ